ครับลุง อยู่ครับอยู่
โอเค
ไปทุกที่อะผมอะ
ก๊อต
ผมก็อยู่กับพี่อ่ะจนสุดทางอ่ะพี่
สุดยอดน้อง thank you
ใช่
ผมไปต่อครับผมไปต่อ
โอเค
ไหนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นปะในแก๊ง
ตอนตอนนี้ที่นี่ใช่ไหมครับลุง
ใช่
ก็ มีเรื่องงดครับลุงงดกิจกรรม
อืมอันนี้เป็นรู้อันนี้รู้ละ
สิบ เอ็ม แล้วก็ปืนโดนยิงครับลุงโดน บีซี
อ่า
ยิง
อือฮึ
นอกจากนั้นก็ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรครับลุงเงียบๆคนในแก๊ง
แล้วคนในแก๊งอ่ะ
ก็มาบ้างสิบกว่าคนครับลุงทุกวัน
ใครหาย
โอ้โห มันเยอะมากอะลุง ต้องบอกคนมาดีกว่า
ใครมาใครมาบ้างอ่ะบอกหน่อยดิ
ตอน
อ๋อผมผม
วันหยุดจะมีพวกกรุ๊ปเวสแล้วก็มีอนาวินปื๊ด พวกพี่ก๊อตแล้วก็ โอเคมาดีละ <laughs> แล้วก็พวก พวกตีอะไรเงี้ยครับลุงเซตงัดร้านอ่ะเนี่ยเซตที่อยู่ตอนนี้แหละครับลุงอยู่
ไอตีหิตอะนะ
ตีเขามาตีเขามาบ้างแวะมาอยู่นะน้องอยู่
หนัก หนักจัด แล้วพวก PLAYBOY อ่ะ
อ๋อแล้วก็พวก PLAYBOY อันนี้ผมยังไม่รู้ครับแต่ว่า พี่จวนพี่จวนพัก
อ่า
ก็ติด โอ ซี เดือนหนึ่งครับลุง
จวนไหนวะ
ที่ที่เสียเสียลุงรันจวนนะครับลุง
อ๋ออ๋อโอเค ไอบทฮาคิ จำได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็ที่นี่น่าจะไม่มีอะไรแล้วแต่ที่นู่นโดนชิงสีสูตรครับ
อ่าฮะ
เขายื่นชิงสีสูตรเรา
อ๋อ อืม
เขาเขาบอกว่าแค้นเราตั้งแต่เขาวที่เราอยู่มั้งครับลุง เหมือนเราไปด่าเขาไว้ใช่แต่ว่าเขาจะมาเอาเซตนี้
เอาเหรอ ใช่เหรอ
จอยบอยครับ
สีน้ำเงินนะนะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเซตเซตเราไปไปด่าเขาไว้
เรื่องเกิดจากลุงด้วยวะเรื่องไหนวะ เรื่องไหน
สามร้อยสิบห้า ออกไม่ออก
ใช่ไหม
อืมที่นู่นไว้ก่อนเคลียร์ที่นี่ก่อนไอ้เหี้ยคนออกไอ้นี่เยอะจัดคนไม่มาเยอะจัด ว่าต้องไล่จบโลทีละคนดีไหมเนี่ยกูว่านะ
ไอ้พันละหนึ่ง
อะไรผมมาทุกวัน
สงสารคนที่มาว่ะ จริงๆกูมองว่าหลายๆคนน่าจะหมดไฟด้วยแหละเอาจริงๆอ่ะ พูดตรงๆคือถ้าคนไม่หมดไฟแม่งปกติมันจะเข้าเมืองมาในเมืองเล่นกันนี่แหละเฮียแต่แต่อันนี้คือกูหายไปปุ๊บคือเท่ากับว่าหายไปเลยเว้ย กูว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันเนี้ย กูให้เวลาวันเดียว วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดโหวตกันพวกเราทุกคนเลยเปิดโหวตจบโล
อืม
ว่าใครบ้างที่มันไม่ค่อยมาแล้วก็ ไอ้นี่ เพราะเราทำจบโลกลางอากาศได้เลยใช่ปะเราคุยกับพวกแอดมินไปแล้วนี่
น่าจะจบเราออนไลน์ได้เลยครับลุง
สมมติถ้ามัน เออ สมมติเราโปงเดียวก็คือจบโลได้เลย ไม่ต้องไอ้นี่ค่า เสียเวลา
อืมเออ มึงจะเอาตังค์มาทำอะไร ตังค์มึงหายไปไหน ตังค์มึงหายไปไหน
ลุงลุงครับ
หืม
ไอไอมาโคมันพร้อมแล้วครับเนี่ยคนที่ไปรับมาตอนนั้น
กระเป๋าเบอร์อะไร
มันมีอาวุธมีวอลแล้วครับ
อืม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 
อันนี้หนึ่งหนึ่งส่วนสามในเงินในบัญชีกูเลยนะพัด
แล้วก็ชิงจักรพรรดิเราไม่แพ้เลยนะครับลุงตอนนี้
โอเค เรียกทุกคนมาดิเดี๋ยวมีกันสิบเก้าคนใครที่มาบ่อยๆบ้างปะวะ ใครที่มาบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยบ่อย
มาบ้านหน่อยทุกคนในวอลพี่
ใครที่มาบ่อยๆมึงแยกไปฝั่งขวาให้กูดิคนที่ไม่ค่อยมาเนี่ยมาฝั่งซ้ายดิ ใครที่มาบ่อยๆเลยอะ
มีมีตรงกลางไหมครับลุง
ไม่มีตรงกลางอะถ้ามาไม่บ่อยมาอยู่กูนี่
พุ่งมาบ่อยป่าวะ
เฮ้ยกูมาบ่อยปะวะ
ไอ้เหี้ยอ้อนมาบ่อยปะ
มามาทุกวันมา
บอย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 
งั้นยืนขวาดีกว่า
อันนี้คือมึงต้องการ
อันนี้คือมาบ่อยเลยเหรอ อันนี้คือมาอยู่ตลอดเลยเหรอพวกมึงอ่ะ
ใช่พี่ก็ประมาณนี้แหละเล่นร้าน
พี่ก็มาแต่บ่ายกันนะลุงแบบ
อ่าไม่มันแล้วมีใครอีกไหมนอกจากพวกมึงอ่ะ
พี่เก่ง พี่เก่ง
การไม่มาวะเฮ้ยใครจะไม่มาบ้านเนี่ย
ครับ
เดวิลด้วยไอเดวิล
ปืนดิคนอะปืนน่าจะเหม่อ
พี่เฟิร์ส
เดย์นี่อยู่กับผมยันเที่ยงนะ เดย์อนาวิน
ไอนาวิน
ใช่ใช่ก็ชุดชุดเนี้ยที่เวียนเวียนกันไปเวียนกันมา
ไอตีหินมึงมาบ่อยไหมไม่มาไม่บ่อยไปยืนฝั่งนู้น ถ้าบ่อยยืนฝั่งนี้
มา พี่มารีมา พี่ชาย
เมื่อเมื่อแต่ตอนบ่ายมือ
อันนี้มาบ่อยหมดเลยเหรอเยอะนะเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้ใครใครไม่มาบ่อยมายืนตรงกูเนี่ยมายืนตรงกูเนี่ยใครที่มาไม่ค่อยบ่อยอ่ะมึงมึงชี้หน่อยดิเพื่อนเพื่อนในนี้ใครไม่มาบ่อยมึงมึงพูดดิ
ไอเบสวัน
แอบเนียน
ไปเลยไอ้ห่า
เดวานมึงไปเลยช่วงนี้ไม่ใช่
ช่วงประมาณสี่วันนี้สี่ห้าวันนี้ผมมาไม่บ่อยครับ
มายืนตรงนี้ด้านหลังกูนี่ อ่ะตอนนี้ที่กูจะพูดเฮ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยเกมด้วยนะครับ ตอนนี้ที่กูจะพูดนะเว้ยแบบว่าเอาเอาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน พวกมึงก็ทำเพื่อแก๊งมาตลอดคนที่มาบ่อยไอ้เฮียน่าจะเหนื่อยใจและและและท้อเหี้ยๆเลยแหละ น่าจะหมดอารมณ์กับเพื่อนที่ไม่มาและไอ้เฮียนี่มาบ่อยบ้างมาทีหลังเนี่ย
มาบ่อยครับ
พี่ตามมาบ่อย
อ่าทีเนี้ยกูมองว่าหลาย ๆ คนน่ะ ที่อยู่กูมานานหรือว่าอะไรแล้วก็แต่อะกูมองว่า บางทีแม่งผูกมัดมากเกินไปเว้ย บางทีกูคิดว่ากูน่าจะขังพวกมึงมากเกินไปว่ะเอาเป็นว่าเนี่ยที่ยืนกันหมดทั้งหมดเลยเนี่ยตรงข้างหน้ากูเนี่ยที่จะไม่ค่อยข้างหลังเนี่ยเอาเป็นวันนี้นะพวกมึงออกแก๊งได้หมดเลยไม่มีการจบโลแล้วก็ไม่มีผิดใจที่อะไรทั้งนั้นเพราะว่ามึงก็ทำเพื่อแก๊งมาตลอดไม่ร้องไม่ได้ร้องบางทีมันก็น่าจะถึงจุดจบของ เจ เค ละแต่กูอะทำต่อนะแต่ก็ต้องเคลียร์หน่อยไม่จำเป็นต้องเดินตามกูตลอดเสมอไปนะเว้ยน้องถ้ามึงมีเส้นทางที่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มึงจะไปแล้วก้าวไปข้างหน้าได้แล้วก็มีไฟทำให้มึงเดินไปข้างหน้าได้อะกูไม่ห้ามเอากาแฟเฮียให้เฮียอ้อนดิ
นอนต่อ
มีกาแฟให้ออนไหม
มันก็วิ่งออกไปข้างนอกสิตามแล้วก็ดูเลขมันนะ
ถามคนหลับมันจะตอบยังไงวะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวกูจะไปคิดว่าน่าจะพาไป สองจุดศูนย์ ด้วยเบื่อหน้า ที ซี ว่ะ เพราะกูมองว่า ถ้าเราไปที่ใหม่เนี่ยอย่างตัวกู หัวหัวไอ้เซิร์กไอ้ตีน่าจะมีไฟ ขึ้นเยอะส่วนตอนนี้กูพูดตรงๆนะกูก็เริ่มหมดไฟนะไอ้เหี้ยบางทีเราทำเหี้ยอะไรไม่ค่อยได้อะ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งที่นี่นะต้องต้องต้องบอกไว้ก่อนอาจจะเหนื่อยขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งสำหรับพวกเราอะ แต่ก็เหนื่อยมาตลอดนะขนาด หนึ่งจุดศูนย์เรายังทำได้เลย แต่ตอนนี้ หนึ่งจุดศูนย์ ก็สบายแล้วมีพวกน้องๆมารันให้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงนั้นละอาจจะช่วยเป็นบางครั้งบางคราว ส่วนที่นี่เดี๋ยวพอ ถ้าเราไปที่นู่นกันแล้วเดี๋ยวที่นี่กูว่า จัดการต่อเอง อ่าพวกมึงก็ หน้ากระดานดิแบบว่าไม่ยืนยืนตรงเนี่ยยืนตรงเนี่ยกูจะถามทีละคนว่า กูบอกมึงแล้วนะมึงมีสิทธิ์ออกได้วันนี้นะ สำหรับพวกมึงไม่มีจบโลนะตรงที่อยู่ฟอร์แก๊งมาตลอด จะไม่มีการจบโลอะไรทั้งนั้น
โอ้พี่อะ
นี่มันตอนลึกไม่ใช่เหรอวะ
มาตินเข้ามากระซิบก็ได้คุยกูกระซิบก็ได้
ครับลุงถ้าลุงยังทำต่อผมอยู่กับลุงเสมอครับลุง
โอเคไปอยู่ข้างหลัง
ไม่ไปครับ
ตะโกนได้ไหมครับอยากฟังเลย
ไม่ได้กระซิบเผื่อมีคนบอกไง
ครับ
เออ เกี่ยว
ผมตายที่นี่ลุง
โอเค พัด
ลุง
ยังไงมึง
คือเรื่องอะไรครับลุง
กูถามทุกคนเนี่ยว่ามีสิทธิ์ออกได้หมดเลย
อ๋ออยู่อยู่ครับลุง
โอเค ออน
ครับลุง อยู่ครับอยู่
โอเค
ไปทุกที่อะผมอะ
ผมก็อยู่กับพี่อ่ะจนสุดทางอ่ะพี่
สุดยอดน้อง thank you
ใช่
ผมไปต่อครับผมไปต่อ
โอเค
อยู่ครับลุง
อ่า
ผมอยู่ครับลุง
โอเค ก๊อตแม่งของแท้ว่ะทุกคนแม่งของแท้
อยู่ครับลุงอยู่ครับลุง
มึงใครวะเนี่ย
เจ้าที่ครับ
ใหม่
โอเค มึงเพิ่งมาเนาะ ไอสัตว์
ครับ
กูอาจจะไม่นับมึงโอเค thank you
ผมน่าน่าจะออกครับ ถ้าลุงให้ออกวันเนี้ยแต่ใจนึงพวกผมอยากเล่นจักรพรรดิเสร็จนะครับ
ไอเป็ดเหรอ
ใช่ครับใช่
ถ้าจะออกก็ต้องออกตอนนี้เลย กูมองว่า
แล้วจักรพันธ์แล้วใครจะมาแทนสำหรับพวกผมนะครับลุงมันต้องหลายนะ
เออไม่เป็นไร
แต่นึงผมก็อยากเล่นให้ให้ให้เสร็จก่อนมันแค่เดือนนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกก็ออกเลย พวกกูจะได้หาคนมาแทนนู่นนี่นั่น
โอเคครับ
thank you
ขอบคุณครับ
ครับลุง
นายเฟิร์ส
อยู่อยู่ครับลุงตลอดไปครับลุง
อยู่ต่อครับลุง
โอเค
ครับ ผมอยู่ต่อครับลุง
โอเค
อยู่ครับพี่
โอเคแท็ก
พี่ผมนะครับ
โอเค
ยังไม่ตอบเลยครับลุง อยู่ครับไงลุงผมผมโดนเท่ไหม
เออ เออกูเนี่ยห่วงมึงสุดละน้อง ตัดสินใจเลยมึงคือคนสร้างชื่อ เจ เค สำหรับทางที่มึงเดินอ่ะ ยินดีเสมอ
เฮ้ยมึงรอประคองลุงกันคนนึงด้วยนะเว้ยเผื่อเขาเขาไอ้นี่เขาล้ม
เออ กูน่าจะเป็นลมแล้วล่ะ
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเค thank you
อยู่อยู่ครับลุง
เออแฟรงค์
ไม่ออกครับลุง
โอเค
ผมออกไม่ได้ครับลุงไม่ให้ออก
ลุงสวัสดีครับ
มึงเนี่ยไม่ค่อยมาเลย
โอ้โหมาตลอดครับมีแค่วันนี้ที่ผมมาช้าเพราะว่าผมเอ่อไปเก็บของรอขึ้นเรือพร้อมไปไทยที่ใหม่กับลุงครับ
เฮ้ยปาก ปากมันตอแหลปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเป๊ปเนี่ยมันบอกมันมาตลอดมึงว่าไงวะ
อ่ะพี่ถามคนข้างหลังเลยครับว่ามีวันไหนที่ผมไม่มาบ้างในเดือนที่แล้วก็ได้อะ
อ่าโอเคโอเคโอเคไปไปไป
ไอ้เป๊ปนี้หนักไอ้เป๊ปเนี่ยเดี๋ยวนี้มันหนัก
มาทุกวันยกเว้นวันหยุด วันหยุดนี่ขอหนี แต่มาทุกวัน
ยังไงมึงเนี่ย ใครเนี่ย
ไม่บอก
ไอ้เต๋อโอเค ไม่ต้องถามหรอกไป
พี่เบฟเรามาทุกวันเนาะแต่ยกเว้นวันหยุด
ว่ามันตอแหลอะไรเป็นว่าขับได้
อันนี้คือพวกที่มาบ่อยถูกต้องไหม ไม่มีใครเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะ
ผมมีแค่วันหยุดสองประมาณสามวันนี้ไม่ไม่ค่อยได้มาครับ
ได้เป็ดอ่ะ
ครับ
มึงมาตลอดปะเนี่ย
มามาธนาคารผมก็มาเล่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้มางานร้าน
ครับลุงแบบช่วงแบบเที่ยงอะไร
นั่นไง
เงี้ยลากยาว
หัวทองนั่นไง
อ๋อไอเป็ดอ่ะนะ
ใช่ใช่แต่ว่าน้องก็เหมือนไม่ได้ไม่ได้มาคัดร้านนะครับแต่ว่ามันอยู่ในเมืองตลอดนะผมเห็น
อ๋อโอเค มึงน่าจะพูดหรือรอดเดียวของสตาร์บอยนั้นเนี่ยเป็ด
PLAYBOY ครับลุง
PLAYBOY ครับ
PLAYBOY ไอ้เหี้ยพูดผิด
ที่เหลือลงหลุมแล้วครับเนี่ย
ไม่คนที่ยังไม่ได้มาลาหรือว่าอะไรเนี่ย
อ๋อ
น่าจะมีเยอะป่ะมีใครบ้างวะ ที่อยู่กับมึงอ่ะ
มีพี่กีนไอต้าพี่กีนไอต้าพี่เดล
ไม่ค่อยมา
เอ็ก
มันน่าจะออกทั้งแผงใช่ปะล่ะ PLAYBOY อ่ะ
ใช่ครับ ใช่
เออก็นั่นแหละเหลือมึงคนเดียว
วันนี้น่าจะjanangkaan น่าจะเป็นวันหยุดเขาเลยไม่เข้ามานะครับ
ไม่ไม่กูไม่ได้ไม่ได้นับไอ้นี่ดิกูไม่ได้นับวันนี้ดิกูไม่ได้นับจันทร์อังคาร
เอามาวันที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาดิ
อ๋อ
ที่ผ่านมาไม่มา
มันมีคนเปิดวิทยุไหมเนี่ย จะได้ยินใครเปิด YouTube นะ
มาพวกเรามาคุยกันนี้พวกที่มาบ่อย คนที่มาบ่อยไปดิคนที่มาบ่อยเนี่ยคนที่ไอ้กูไอ้เสร็จเสร็จแล้วมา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 นี่มานี่มานี่
พี่เวทพี่เวท
ก็มาบ่อยเป๊ป
กูก็มาบ่อยเหมือนกัน
เราจะเอาไงกับพวกที่เหลือดีวะคนที่ไม่ค่อยมาไม่งั้นพวกมึงเดินต่อไม่ได้นะเนี่ยมึงดูดิกูจะบอกให้นะเนี่ยไอเวทเนี่ยจะไปจะไปก็ได้นะเว้ยมันยังอยู่ต่อเลยไอ้เฮียแล้วมึงไม่แคร์น้องมันหรอหรือคนอื่นที่อยู่ในเนี้ยถ้าเราอยากให้มันมีคนมาเล่นกับเราตลอดหรือว่าทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเราก็ต้องหาคนที่อยู่กับเราแบบเนี้ยไม่ใช่แบบว่าไม่มาเลยอย่างกูเนี่ยยกตัวอย่างมึงดูหนึ่งจุดศูนย์ดิไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเห็นไอ้เทียสปะไอ้เหี้ยมันเข้ากันมาซ้อมกันทุกวันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยหนึ่งจุดศูนย์อะเข้าใจอ่ะหลายๆคนแม่งหมดไฟเว้ยแต่ว่าเนี่ยประเด็นนี้จะถามเอาไงคนที่ไม่ค่อยมา
ก็ในมุมผมก็ปล่อยครับ
จะปล่อยแบบไม่ฆ่านะ
อ๋อถ้าถามว่าฆ่าหรือไม่ฆ่าเหรอ
สุภาพพี่ขอกดของนิวตันข้อที่สามหน่อย
โอ้โหมนุษย์จะไปข้างหน้าต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลังครับ
ครับผมลุงตามนั้นครับ
เฮ้ย
เอ่อถ้ามุมผมก็ในช่วงที่เราอยู่ในจุดที่แย่มันก็ไม่ได้ทิ้งเราครับ
อืม
มันอยู่กับเราในวันที่เราแย่ที่สุดอยู่ครับในช่วงที่เราไม่มีคนเลยมันก็ยังอยู่ครับแต่วันนี้มันจะไปก็
งั้น เราเลือก เราเลือกบางคนแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ
อ่าอย่างนั้นได้ครับ
เราเลือกเป็นบางคนแล้วกัน